หมอเองก็อาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างแต่ว่าก็เพราะว่าตามข้อมูลที่รู้นะตอนตามข้อมูลที่รู้ ยังไม่มี อะไรที่ อาหารเสริมนะพูดถึงอาหารเสริมนะ ทำให้ก้อนยุบได้ อายุ สี่สิบเอ็ด แต่มดลูกรังไข่ยกชุดไม่ต้องปรับฮอร์โมนไหมคะ ก็ อันนี้หนึ่งต้องไปดูข้อบ่งชี้ก่อนตัดเพราะอะไร เพราะว่าถ้าข้อบ่งชี้ไม่ใช่พวกมะเร็งเนี่ย นะครับก็แนะนำนะครับว่าให้ได้รับยาฮอร์โมนต่อเนื่องด้วยเพราะว่าอายุเราอย่างน้อยแค่ สี่สิบปีเท่านั้นเองนะครับ หมอคะกำลังจะไปผ่าตัดถุงน้ำรังไข่การผ่าตัดน่ากลัวไหมก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ถ้าพูดในมุมของหมอนะหมอก็ว่าไม่น่ากลัวนะเพราะเราก็ ทำอยู่ตลอดนะแต่ว่าในมุมคนไข้ก็จะเป็นครั้งแรกของชีวิตเราอะนะต้องน่ากลัวอยู่แล้ว นะก็เป็นกำลังใจให้ครับ ไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกใครว่าการผ่าตัดไม่น่ากลัว ครับ ก็ก็ การผ่าตัดทุกอย่างมีความเสี่ยงฮะ นะเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งครับ หมอคะ เดี๋ยวนะอันนี้ตอบไปแล้ว ยาคุมแบบฉีดต้องเติมทุกสามเดือนหรือเปล่าคะยาคุมแบบฉีดประเทศไทยมีสองตัวฮะ ตัวหนึ่งก็คือ ฉีดทุกเดือนมีฮอร์โมนสองตัวคือเอสโตรเจนบวกโปรเจสเตอโรน อีกอันหนึ่งคือก็มีโปรเจสเตอโรนเนี่ยคือมีโปรเจสตินอ่ะใช้คำว่าโปรเจสตินนะครับเพราะมันเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ นะครับ ก็สามเดือนฉีดทีหนึ่งนะครับ เอช พี วี ยี่สิบหก อันตรายไหมคะคือถ้าอันตรายจริงๆมีสองตัวแล้วสิบหกกับสิบแปดอื่นๆก็ ก็ความเสี่ยงต่ำโอเคสวัสดีค่ะหมอนั่งดมยาตลอดเลยง่วงฮะ ดูตา เมื่อเช้าตื่นแต่เช้า นะฮะแล้วก็เคลียร์งานทั้งวัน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 ที่บอกไป ก็ง่วงเหงาหานอนเป็นธรรมดาฮะนะครับโอ้ ตัดเข้าโฆษณาฮะ ท่านใดไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะ ฮะ ท่านใดไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็กด ไลค์นะฮะรบกวนกดหัวใจให้ถึง ให้ถึงหนึ่งหมื่นนะครับ คุณเจเจถามว่าเยื่อบุมดลูกหนาเสี่ยงมีบุตรยากไหม อืมฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ คำว่าเยื่อบุโพรงมดลูกหนานะฮะ สำคัญคือ ต้องดูว่าเป็นช่วงไหนของรอบประจำเดือน เป็นช่วงไหนของรอบ อันที่สองฮะ หนาเพราะว่าสาเหตุอะไร เพราะว่าสาเหตุอะไร เป็นติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเหรอถึงดูแล้วหนา นะครับ หรือว่า หนาเพราะ ประจำเดือน ไม่ไหลออกมาเป็นรอบๆก็เลยหนาคือหมอว่า พอ คุณหมอเขาบอกว่าหนาเนี่ยนะครับนะก็ ควรจะถามเนาะว่าหนาจากสาเหตุ ซึ่งบางสาเหตุนะฮะก็จะทำให้มีลูกยาก ก็ถูกต้องก็เป็นติ่งเนื้อในโพรงมดลูก อ่าคุณธีรนงบอกว่าคุณหมอให้ฉีดโปรเจสตินนะครับ รอผลเนื้อเยื่อเนาะ โอเค จะต้องหาเหตุฮะอย่างนี้แล้วกัน บอกคะถ้าตัด มดลูกข้างซ้ายและรังไข่ไปจะไม่เป็นประจำเดือนอีกแล้วจะมีผลกระทบ อ่าคืองี้ก่อนอันที่หนึ่งครับมดลูกเราปกติแล้วคนเรามีมดลูกอันเดียว พอเราบอกว่าเราตัดมดลูกข้างซ้ายไปเนี่ยเราก็ สงสัยอยู่ว่าของเราเนี่ย เป็นกลุ่มที่มีความผิดปกติของมดลูกคือบางคนเนี่ย มีมดลูกผิดปกติจริงฮะมดลูกสองแฉก มีจริงมีจริงฮะอืม เอ่อ เพราะฉะนั้นอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะข้อมูลหมอเพิ่มนิดนึงว่า เราตัดมดลูกเนี่ยเป็นมดลูกหนึ่งอันหรือว่ามดลูกข้างซ้ายอย่างเดียวนะฮะขอข้อมูลเพิ่ม ท่อนำไข่ตันมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างก็ ผ่าตัดท่อนำไข่ซ่อมท่อนำไข่ สามารถทำได้แต่ส่วนใหญ่ผลการรักษาไม่ค่อยดี ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามมาด้วยละแนะนำตัวอีกครั้งนะ ผมนายแพทย์พลฤทธิ์ มุสุวงศ์ครับเป็นสตรีนรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การ รองทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูเนาะดูแลสุขภาพสตรีคนท้องวัยทองและมีบุตรยาก ท้องสามมีโอกาสคลอดง่ายกว่าท้องหนึ่งท้องสองไหมส่วนใหญ่แล้วคลอดง่ายกว่าครับ ทุกวันนี้การขูดมดลูกขูดสดไหมขูดมดลูกก็อืม เอ่อ หมอก็ไม่เห็นใครได้แบบขูดมดลูกสดเราก็จะให้ ยาแก้ปวดอยู่นะครับ แต่คำถามคือว่า คำว่าขูดมดลูก ของเรากับคำว่าขูดมดลูกของหมอเหมือนกันหรือเปล่า เอ่อบางคนอาจจะคิดว่าการเอาเนื้อเยื่อมาตรวจเนี่ยทำ biopsy อะ endometrial biopsy นั่นคือการขูดมดลูกที่ไม่ใช่ มันจะมีการสอดท่อเข้าไปสอดท่อแบบอันเท่าแบบหลอดยาคูเนี่ยครับ สอดเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วก็ดูดชิ้นเนื้อมา อันนั้นเราไม่ได้เรียกว่าขูดมดลูกนะฮะ อันนั้นเราเรียกว่าทำเอาเยื่อบุโพรงมดลูกมาตรวจซึ่ง อันนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ ใช้ยาระงับปวดนะเพราะว่าทำตรวจที่ โอ พี ดี แป๊บเดียว ความเสี่ยงกับคนไข้อาจจะไม่คุ้มกันนะถ้าเอาไปดมยาหรือว่าเอายา ฉีดยาอะไรเงี้ยมันเพิ่มกระบวนการแล้วก็ดูแล้วอาจจะไม่จำเป็นนะครับ โอเค มดลูกโตทำให้ปวดท้องนอกรอบเดือนได้ไหมครับได้เลยฮะคุณผู้หญิง ได้เลยครับ เมนหมดแล้วแต่ยังมีตกขาวสีน้ำตาลปวดด้านหลัง เมนหมดแล้วนี่คือประจำเดือนหมดของรอบนั้นๆใช่ไหมหรือว่าเข้าวัยทองแล้วครับ คือถ้าเมนหมดแล้วแล้วยังมีอาการปวดหลังล่างด้วยเนี่ย ใจหมอนะถ้าเราไม่เคยตรวจภายในไม่เคยไหนนะ ก็ตรวจซะหน่อย ครับหาเหตุแล้วก็เป็นจากอะไรทำไมถึงมีอาการปวดคนแบบมดลูก มีปัญหาเป็นโรค เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามมาหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็รบกวนกดหัวใจนะฮะถึง หนึ่งหมื่นเลยหนึ่งหมื่นเลยขอบคุณนะเป้าหมายของปีนี้เนี่ยอยากให้ถึง สามแสน follower ใน TikTok นะครับ อ่านะจะถึงไหม ครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามกันมดลูกหนาปล่อยไว้มีโอกาสเป็นมะเร็งสูงไหม คืออย่างนี้ โอกาสเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกคือ ประจำเดือนเรา ไม่ค่อยมานะ หลักการสำคัญนะคือ เมนไม่มาเป็นรอบๆกลุ่มนี้อันนี้สูงจริงนะสูง แล้วก็ ต้องทำการรักษาผู้หญิงอ่ะเมนควรจะมาเป็นรอบๆ อันที่สองคือจะมีภาวะอื่นๆนะที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิด มะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกได้เช่นเป็นโรค อย่างเงี้ยครับนะ หน้าตาหมอง่วงมาขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ ขอบคุณฮะขอบคุณฮะไม่รู้ ได้อย่างไร สี่สิบสี่ไม่เป็นประจำเดือนแล้วครับเร็วไปเร็วไปต้องทำการรักษานะ นะ มดลูกหย่อนตอนตรวจภายในพยาบาลบอก ก็ มดลูกหย่อนเนี่ยนะฮะก็หย่อนได้บ้างนะคือมดลูกหย่อนเรามีหลาย stage หลายระยะหนึ่งสองสาม นะครับ ซึ่งแต่ละระยะแน่นอนการรักษา นะครับถ้าเป็นระยะหนึ่งผลิตก็ได้ ถ้าเป็นมากกว่านั้นแล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วยโอเคอาจจะต้องทำ หัตถการร่วมด้วยเช่น การผ่าตัดเป็นต้นซึ่งการผ่าตัดก็แบบไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ตั้งตัดมดลูกนะคือการผ่าตัดเรื่องของมดลูกหย่อนมี นะครับ ผ่าตัดผ่ากล้องแทงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะนี่ได้ โอเค เอ่อ อายุ ห้าสิบนะเพิ่งตรวจเจอเมื่อสามวันก่อนเนื้องอกสิบสองเซนโอและมีระเบิดอีกหลายก้อนต้องผ่า เครียดมากหมอบอก เอ่อหมอรบกวนให้ข้อมูลหมอเพิ่มอีกนิดนึงนะกันว่าคุณหมอท่านที่ ตรวจเนี่ยนะข้อมูลยังไงบ้าง คือหมอคิดว่าการรักษายังไงจะผ่าไม่ผ่าเนี่ย หลักๆคือเรื่องของอาการ ไม่ใช่ขนาดก้อน ไม่ใช่จำนวนก้อน เนอะ หลักๆคืออาการคือถ้าเราแบบไม่มีอาการอะไรเลยนะเลยนะเลย ศูนย์เลยเนี่ยไม่มีก้อนโตไปปวดเบียด เอ่อไม่มีปวดท้องน้อยเรื้อรังนะครับก็ ไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นะก็ติดตาม นะก็ติดตามนะครับ ส่วนจะใช้ยาทำให้ก้อนยุบอ่ะมันไม่ได้จำเป็น นะครับเพราะว่าเราไม่มีอาการ เอช พี วี สามสิบเก้า สองเสี่ยงสูงไหมไม่ฮะสูงเนี่ยมีสองตัวสิบหก ครับ สวัสดีนะจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะมีจากสปป.ลาวมาด้วยนะ สบายดีนะสบายดี อ่า ถ้าตรวจท้องตอนเย็นขึ้นสองขีดจางๆแบบนี้ท้อง คือถ้าขึ้นจางๆเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ไม่ท้องนะส่วนใหญ่ไม่ท้องส่วนใหญ่ เรียกเป็นภาวะผลบวกลวง นะ คือตรวจปัสสาวะเนี่ยจริงๆแล้วผลเร็วนะครับ ความไวสูง ความไวถ้าท้องจะท้องเพราะฉะนั้น ถ้าขึ้นจางๆ ครับ ส่วนใหญ่ไม่ตั้งครรภ์นะเป็นผลบวกลวง ติ่งเนื้อมักจะอันตรายไหมครับมักจะไม่อันตราย นะโอ้ มีคนส่งเป็ดหมวกเป็ดมาให้ด้วยฮะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณมากคือมีคนส่งรางวัลมาให้เหรอ ขอบคุณมากครับคุณหมวกน่ารัก ขอบคุณมาก อ๋อเนี่ยคุณนุชเนี่ยส่งหมวกเป็ดมาให้ฮะขอบคุณมากๆเลย นะครับ คุณเก๋ซาลอนก็จอยมาทีมนะฮะโอเค คุณนุ้งนิกถามว่าตอนนี้สามเก้าวิหมอบอกว่าลูกหนักสามโลเจ็ดหมอนัดผ่าตัดคลอดวันที่ยี่สิบ สามารถคลอดเองได้ไหม คือหมอไม่ได้ตรวจเราอ่ะก็คงบอกยาก เพราะตรงนี้คือ การที่เด็กจะคลอดได้คลอดไม่ได้เนี่ยนะครับ เราไม่ได้ดูน้ำหนักตัวอย่างเดียว ไม่ได้ดูน้ำหนักตัวเด็กอย่างเดียว ต้องดูสัดส่วนของอุ้งเชิงกรานของแม่ นะฮะเออ ครับ ต้องดูด้วย ต้องดูด้วย แล้วก็ เพราะว่าภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เด็กจะคลอดได้ไม่ได้เนี่ยเขาใช้คำว่า ซี พี ดี นะ Cephalopelvic Disproportion ก็คือว่า หัวเด็กนะส่วนนำ กับอุ้งเชิงกราน ไม่ได้สัดส่วนกัน แปลว่าอะไรสมมุติว่าเด็กหนักไม่ถึงสามโล สมมุตินะฮะเด็กหนักไม่ถึงสามโล สองโลเก้าแต่แม่ตัวเล็กมากเลยสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คลอดยากนะ กับการสมมุติว่าแม่หนักสี่โลแม่หนักสี่โล เอ้ยไม่ใช่แม่หนักลูกหนักสี่โลจากการประเมิน แม่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ แม่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ นั่นแหละก็สามารถรอคลอดเด็กได้เพราะฉะนั้นต้องดูสัดส่วนนะต้องดูสัดส่วน ครับ หมอพูดตามตำรานะครับไม่ได้ ไม่ได้ว่าจะคลอดเองได้ไม่ได้ต้องดูตาม แต่ละคนไปนะฮะดูตามแต่ละคนไป ครับ หมอคะตอนนี้ท้องได้เก้าวีคปวดหน่วงท้องน้อยและท้องด้านซ้ายชิดๆปกติไหม คือตอนอายุครรภ์น้อยๆเนี่ย มดลูกเขาก็จะขยายตัวฮะคุณแม่ก็จะมีอาการปวดตรงหน่วงได้ เหมือนจะมีประจำเดือน เป็นได้เป็นเรื่องปกติเลยครับไม่ได้อันตรายอะไรยกเว้น มีแบบเลือดออกทางช่องคลอด ขอบคุณนะมีคนส่งหมวกมาให้ฮะเออคุณบุญญาภาส่งหมวกมาให้ขอบคุณนะ ตื่นเลย เอ่อ คุณหมอคะฉีดวัคซีน เอช พี วี เสี่ยงกับสุขภาพไหม ตามข้อมูลที่มีเนี่ยไม่ได้เสี่ยง นะครับแล้วก็ ผลประโยชน์ของการฉีด เอช พี วี เนี่ย ประโยชน์คุ้มค่าถึงกับที่ หลายๆประเทศนะฮะให้วัคซีน เอช พี วี อยู่ใน list ของวัคซีน ที่เป็นวัคซีนแห่งชาติ ฉีดฟรี สำหรับประชากรเขา เนี่ยแหละคือประโยชน์ขนาดนั้นเลยนะเพราะนั้น คือพวกนี้เนี่ยก็ได้ผ่านงานวิจงวิจัยมาแล้วนะครับ ว่าปลอดภัยอ่ะเขาถึง ให้สามารถใช้ได้ โอเคอ่ะ สิบห้านาทีแล้วกันนะฮะไม่ไหวแล้วง่วงนอน ท่านใดนะยังถามมายังไม่ได้คำตอบมันก็ส่งมาได้นะเป็นวิดีโอคลิปต่อ นะผมไม่ได้พิมพ์ตอบเนาะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านโอ้โหมีคนผ่าตัดรอบห้าด้วยเป็นกำลังใจให้ นะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะยังไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์อีกเพราะความรู้นี้อาจชีวิตครับ บ๊ายบายอาจารย์หลินสวัสดีค่ะไปก่อนเลยเอาอ๋อหมดเรื่องหมดแรง จ้ะบ๊ายบายครับ ท่านใดเข้ามานะฟังอาจารย์หลินต่อนะ ดอกเตอร์หลิน โอ บี ไกเน่นะฮะ อาจารย์หลินนี่อยู่กันแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเช้านะฮะ <laughs> เสร็จจากช่องนี้ช่องนั้นต่อเลยนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย